มามาเฮ็ดงานพี่น้องห่อปอเปี๊ยะอีกแล้วคือเก่ามื้อนี้ <laughs> ห่อปอเปี๊ยะทุกวันเสาร์เนาะจ้ะเนาะอันนี้คือแป้ง แป้งที่สำหรับคนแพ้แป้งก็กินได้เด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันมันมันเป็นแป้งมันสำหรับ gluten free เนาะค่ะเนาะ gluten free ก็คือคนที่แพ้สารต่างๆ สามารถกินได้เด้อค่ะเด้อนี่ต่างประเทศเขาจะมีแป้งอ่าประประเภทนี้ขายเนาะค่ะอีนางสิเอามาเป็นกาวสำหรับห่อปอเปี๊ยะไส้ปอเปี๊ยะอีนางก็พัดเอาไว้แล้วก็เย็นพร้อมที่จะห่อแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้แผ่นแป้งยังบ่ทันได้ละลายอยู่พี่น้อง เอาให้มันละลายก่อนนี่อีกจักหน่อยหนึ่งก่อน ร้านก็พร้อมเปิดค่ะ ร้านพร้อมเปิดขายตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบสี่แล้วพี่น้องบ่รู้ว่ามื้อนี้สิห่อปอเปี๊ยะเสร็จบ่เนาะค่ะเนาะต้องรอเบิ่งจังหวะว่าลูกค้าสิหลายบ่ ลูกค้าสิมาหลายบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็นซอสอ่าซอสอีหยังก็ <laughs> ซอสน้ำผัดไทยน้ำมัน อันนี้ซอสน้ำมันหอยค่ะ ซอสน้ำมันหอยเงินล้านเนาะค่ะเนาะข้นๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องค่ะนี่เห็นปะ ซอสน้ำมันหอยผัดได้หลากหลายเมนูเนาะค่ะเนาะส่วนอันนี้เป็นซอสเปรี้ยวหวานจ้านี่ข้นๆแบบนี้เหมือนกันขายดีขายดีตัวพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะซอสเปรี้ยวหวานเนาะค่ะเนาะซอสที่ร้านร้านอาหารเป็นร้านอาหาร take away หรือร้านอาหาร food truck แบบนี้นี่เขาจะเฮ็ดซอสเอาไว้สำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงต่างๆสำหรับใส่ผัดไทยผัดนู่นผัดนี่เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆตอนเช้ามามีแดดอยู่เด้พี่น้อง ตอนเช้ามามีแดดอยู่แต่ว่าตอนนี้แดดหายแล้วอากาศอยู่ที่ลบหนึ่งองศาค่ะมื้อนี้ อันนั้นเป็นร้านขนมปังเนาะค่ะเนาะขนมปังอาหารเช้าอาหารเที่ยงฝรั่ง มาจากเฮ็ดงานนี่นางพาพี่น้องมาเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ รอให้แผ่นแป้งมันละลาย สิได้ห่อปอเปี๊ยะ แผ่นแป้งละลายบ่ทัน ละลายบ่ทันคนห่อแล้วแผ่นแป้ง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ปวดหัวพี่น้องค่ะ ซิมโทรศัพท์ตั้งแต่กลับตั้งแต่กลับมาจากเดนมาร์กซิมโทรศัพท์มันหลุดบ่อยซิมแบบสัญญาณสัญญาณซิมอะเนาะ มันหลุดบ่อยแล้วบัดที่นี่รถอีนางน่ะรถไฟฟ้าของอีนางน่ะ อันมันต้องใส่ มันมันเป็นมันเป็นกุญแจแบบคล้ายๆบัตร มันกุญแจมันสิเป็นบัตรแม่นบ่ไอ้รถไฟรถไฟฟ้าแล้วที่นี่ กุญแจน่ะ มันอยู่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาไปบ่ทันได้เอามาคืนอีนางแล้วโทรไอ้ ในโทรศัพท์อีนางก็มีแอปรถน่ะนะ มีแอปรถของอีนางเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เปิดบ่ติดซิมเปิดบ่ติดบ่มีอินเทอร์เน็ตนี่อีนางบ่สามารถที่จะเปิดรถได้บ่สามารถที่จะขับรถได้ บอกโอ๊ยตายแล้วว่าซั่นขับรถมาฮอดร้านแล้วเด้ ขับรถมาฮอดร้านแล้วแล้วบัดที่นี่ อีนางว่าอีนางคิดว่าเออเปิดปิดเปิดเปิดปิดเครื่องโทรศัพท์จักเที่ยหนึ่งเพื่อแบบว่าสัญญาณมันสิกลับมาพอปิดโทรศัพท์แล้วสิเปิดเครื่องลืม ลืมข้าวว่าเจ้าของจำจำอันรหัสเข้าซิมบ่ได้อีกบัดทีนี้โอ้ตายห่าแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยอีนางยังบ่ทันได้เฒ่าเลยลืมหน้าลืมหลังอีหลีเด้ ลืมเพราะว่ามาอยู่เมืองนอกนี่ต้องจำหลายอย่างเหลือเกินรหัส รหัสหลายรหัสแล้วก็ password หลาย password เหลือเกินพี่น้องเอ้ย แต่ละ password ก็บ่คือกันเข้าเฮ็ดธุรกรรมแต่ละอย่างก็บ่คือกัน password นะ โอ้ยอย่าว่าแต่อีนางขี้หลงขี้ลืม ขนาดพ่อใหญ่ขนาดฝรั่งเขาเขายังลืมเพราะว่ามันหลายแฮงพี่น้อง ระบบความปลอดภัยอยู่เมืองนอกนี่มันสุดยอดอีหลีเด้ เออบ่ จะไปเข้ารหัสเข้าธุรกรรมอีหยังแต่ละอย่างนี่สุ่มสี่สุ่มแปดบ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้โทรศัพท์เปิดบ่ได้ก็เลยใช้โทรศัพท์ร้านโทรหาพ่อใหญ่โทรเบอร์เอา โทรบ่ติดอีกบัดทีนี้พ่อใหญ่แล้วไปย่างเขา จังหวะโบ๊ะเบ๊ะมากพี่น้อง จังหวะแบบโบ๊ะเบ๊ะมาก โมโหบัดทีนี้ ปวดหัวตึบๆเลยเอาจั่งใดดีน้อกูจะกลับบ้านได้บ่น้อตอนเลิกงานวะ อู้ยสมัยนี้นี่ค่ะเกิดว่าบ่ขาดโทรศัพท์ขาดขาดอินเทอร์เน็ตนี่ใจขาดอีหลีเด้พี่น้องขนาด ขนาดว่าโทรศัพท์อีนางนี่เปิดบ่ติดแค่บ่กี่ชั่วโมงนี่ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย <laughs> พออีนางพอพอเพราะว่าอีนางนี่จะต้องเข้าจะต้องเข้าไปเช็คอัน จะต้องเข้าไปเช็คช่องทั้งเพจทั้ง YouTube ตลอดอะนะว่ามีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เบิ่งจักคนแล้ว มีคนคอมเมนต์มาจักคนแล้วจั่งซี้นะ โพสต์ที่อีนางโพสต์ไปมีคนเข้ามาเบิ่งจักคนแล้วอีนางสิเข้าไปเช็คไปเบิ่งตลอด อืมบัดทีนี้โทรศัพท์เปิดบ่ได้บ่มีอินเทอร์เน็ตนี่โอ้ยใจแทบขาด อีนางอีนางกำลังลอกแผ่นอีนางสิลอกแผ่นก่อนแล้วก็จั่งห่อต้องลอกค่อยๆพี่น้องคะเพราะว่ามันมันยังมันยังเย็นอยู่มันยังบ่ทันละลายส่ำใดแล้วก็แผ่นมันก็ลอกยากอะนะ พยายามอย่าให้แผ่นมันขาด นี่โทรหาพ่อใหญ่เป็นสิบสิบสายโทรบ่ติดพี่น้องเอ้ยก็คิดว่าโทรศัพท์พ่อใหญ่ก็คงสิมีปัญหาอีกอะนะ ก็เลย หาเบอร์โทรไปหาเมียเก่าพ่อใหญ่ <laughs> โทรไปหาเมียเก่าพ่อใหญ่บอกว่าเธอซอยฉันแหน่ว่าซั่นฉันโทรหาอันสาฉันโทรหาพ่อใหญ่บ่ติดว่าซั่นเธอลองโทรให้ฉันแหน่เธอเธอโทรหาเขาเธอบอก เธอบอกเขาให้ฉันแหน่ว่าโทรติดต่อกลับมาหาฉันแหน่ฉันโทรศัพท์ฉันเปิดบ่ได้ฉันบ่สามารถที่จะขับรถได้ เพราะว่าฉันบ่มีกุญแจเออ โทรไปหา เมียเก่าพ่อใหญ่ว่าพ่อโทรไปหาหมู่อีกโทรไปหาพี่วอพี่วอซอยแหน่วะ เปิดโทรศัพท์บ่ได้วะโทรหาพ่อใหญ่ให้แหน่วะ อืมสักพักใหญ่ๆพ่อใหญ่โทรกลับมา พ่อใหญ่หัวเราะว่าซั่นหลายรอบแล้วอีนางน่ะปิดเครื่องปิดก็คือปิดเครื่องโทรศัพท์แล้วก็สิเปิดใหม่แล้วก็ลืมรหัสซิมหลายรอบแล้วอีนางน่ะ บ่พ้นพ่อใหญ่ต้องโทรหาขอความช่วยเหลือพ่อใหญ่ เออ ทุกมื้อนี้นี่ถามว่าอีนางเฮ็ดงานเก่งๆนี่ได้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอิหยังแบบว่าเฮ็ดธุรกรรมอิหยังบ่ได้ติดต่ออิหยังบ่ได้นี่อีนางให้พ่อใหญ่ซอยตลอดเด้ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดบ่มีพ่อใหญ่กูสิเฮ็ดจั่งใดน้อวะ <laughs> ถามว่าเฮ็ดเองได้บ่ก็เฮ็ดเองแหละแต่ขี้คร้านปวดหัวพี่น้องเอ้ยเออโทรถามผัวแล้วง่ายสุด <laughs> โอ้ยเงิดเจ้าของหลงๆลืมๆอีหลีได้อีนางนะขี้ลืมหลงๆลืมๆตลอด มันเฮ็ดงานหลายบางทีสมองมันเบลอพี่น้อง เอออีหลีเด้ผู้ใดเป็นแหน่เฮ็ดงานหลายๆนี่สมองเบลออีหลีเด้ฉีกแผ่นก่อนแล้วก็จั่งห่อทีเดียว ครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วอีนางใช้เวลาสามชั่วโมงแม่นบ่ในการห่อปอเปี๊ยะเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่าอีนางสิใช้เวลาจักชั่วโมง ตอนนี้ก็จักโมงแล้ววะบ่ายโมงบ่ายโมงห้าสิบพี่น้องบ่ายโมงห้าสิบเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอีนางสิใช้เวลาโดนส่ำใดเนาะค่ะเนาะคันบ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดหรือบ่ได้ตอบข้อความก็อีนางขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางทีอีนางบ่ว่างพอเวลาว่างอีนางก็ตัดต่อคลิปอัปโหลดคลิปจังซี้นะเพราะอีนางมีสองช่องเนาะตัดต่อคลิปอัปโหลดคลิปทั้งสองช่องอัปกดอัปโหลดไปแล้วบ่บ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยให้มันอัปโหลดเองเลยโดยที่บ่สนใจบ่แม่นเด้พี่น้องเฮาต้องคอยเบิ่งเด้เพราะถ้าเกิดว่าหน้าจอดับนี่อัปโหลดมันก็หยุด stop คือกันเด้มันก็สิบ่อัปโหลดให้เฮาเฮาก็สิอัปโหลดคลิปบ่สำเร็จจั่งซี้นะเฮาต้องอัปโหลดใหม่จั่งซี้นะพี่น้องพออัปโหลดปุ๊บนี่เฮาต้องคอยจ้องห้ามให้หน้าจอห้ามให้หน้าจอดับ มันบ่แม่นง่ายๆเด้จะว่าหาเงินกันหาเงินกับอากาศนี่ง่ายมันบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยมันต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรอีหลีเด้เออนี่คันว่าฉีกแรงมันก็สิขาดพี่น้องเพราะว่าอันแป้งแผ่นแผ่นแผ่นแป้งมันเพิ่งออกเพิ่งออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็เพิ่งละลายนะมันสิฉีกยากแหน่จักหน่อยอืมอีนางมักฉีกแผ่นเอาไว้ก่อนแล้วก็จั่งห่อทีเดียวมันเร็วดีบ่รู้นะความรู้สึกอะนะ <laughs> โอ้ยอืมปวดหัวตึบๆเลยเมื่อเช้านี่ปวดหัวเครียดกับเรื่องโทรศัพท์บ่ได้เครียดหยังหลายดอกบ่มีอินเทอร์เน็ตใจสิขาด <laughs> อีหลีเด้ออ่ะเสร็จแล้วมาเริ่มห่อกันเลย ตอนห่อก็จะใส่ถุงมือจ้ะใส่ถุงมือข้างเดียวเพราะว่าใส่สองข้างมันบ่ถนัดถ้าใส่ถ้าใส่ถุงมือข้างที่ว่าเฮาสิจับไส้มันพี่น้องอืมถ้าใส่ถุงมือข้างที่ว่าสิจับไส้เนาะค่ะเนาะอืมเดี๋ยวสิห่อให้เบิ่งก่อนจักอันหนึ่ง จับก็ต้องจับให้มันได้ทั้งทั้งเส้นทั้งผักทั้งเนื้อเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็ดึงจักหน่อยหนึ่งให้มันตึงๆอย่าอย่าห่อแบบ อย่าห่อให้มันอันหลวมเพราะว่ามันสิอมน้ำมัน แล้วก็ใส่แป้งแป้งติดนี่ค่ะ ห่อขายพยายามห่อให้ ให้มันเท่อกันพี่น้อง บ่เอาเล็กบ่เอาใหญ่บ่บ่เอาอันนึงน้อยอันนึงใหญ่ อืม อันนึงป้อมๆอันนึงผอมกลอก <laughs> ห่อขายเนาะค่ะ การเฮ็ดอาหารมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนั่นล่ะพี่น้องค่ะ อืม ต้องคอยเล็งปริมาณใส่ นี่จ้ะเห็นบ่ ทอกันบ่ อืม คลิปนี้น่าสิมาที่อามาอธิบายสำหรับผู้ใดที่ถามเขามาเรื่องตั๋วฟรีเนาะค่ะเนาะคือก่อนหน้านี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เราเฮ็ดงานเรืองานเรือคนที่เฮ็ดงานเรือบ่ว่าจะตำแหน่งอิหยังแผนกอิหยังเฮ็ดมาโดนมาหลายปีก็บางที่เขาก็จะให้อันตั๋วฟรีมาพี่น้องเขาจะส่งตั๋วฟรีมาให้ทางบ้านเป็นโบรชัวร์ ตะกี้นี่พ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นสิได้ตั๋วฟรีแบบเป็นโบรชัวร์ สมัยที่นางยังมาเที่ยวด้วยวีซ่าท่องเที่ยวติดตามพ่อใหญ่มาสามเดือนนะนะ ไอ้นางก็ถามพ่อใหญ่ว่าเป็นหยังเธอคือได้ตั๋วฟรีพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็เล่าเล่าให้ฟังตามที่นางจับจับใจความได้แล้วก็เข้าเข้า เข้าใจอะนะว่าพ่อใหญ่เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับเรือเราก็เลยได้ตั๋วฟรีว่าซั่น เราบ่ได้เป็นสมาชิกสมาชิกอีหยังดอก แต่ก็บ่รู้ว่าคนที่ได้ตั๋วฟรีจะต้องเป็นสมาชิกหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนั้นนะพ่อใหญ่เพิ่นได้ตั๋วฟรีมาเพิ่นบอกอีนางแบบนี้ สมัยสามครั้งสามครั้งที่แล้วที่ว่าอีนางไป ไปเที่ยวด้วยตั๋วฟรีอะนะ ส่วนรอบนี้ที่ว่าเราได้ตั๋วฟรีก็คือเราได้ตั๋วฟรีจากแอป Coop พี่น้องได้น่าสิเอาขึ้นให้เบิ่งแอป Coop นี่เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์นี่ก็คงสิเข้า เข้าใจเนาะว่าแอป Coop มันมันมันเป็นแอปอีหยังก็คือมันเป็นแอปสำหรับแลกซื้อของอย่างเช่นอ่า Butikk X Butikk Extra เด้อค่ะเด้อชื่อว่า Butikk Extra ถ้าไปซื้อของเนี่ยเราจะเจอของสินค้าของ Coop หลายๆแม่นบ่ แล้วก็เวลาจ่ายเงินเนี่ยก็จะจ่ายเอาเอาบัตร Coop หรือว่า จ่ายสแกน แกนอีหยังก็เหมือนสะสมแต้มนั่นล่ะพี่น้องแลกซื้อของถูกได้นู่น อันนั้นอันนี้จังซี้นะพี่น้องคะ สำหรับอ่าสมาชิก Coop เนาะค่ะเนาะบัดทีนี้พอสะสมแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆหลายๆจังซี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้อ่าอิหยังฟรีอิหยังเป็นโปรโมชันมันก็สิขึ้นมาขึ้นมาให้ทางแอป Coop เนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่ได้ตั๋วฟรีรอบนี้ก็ได้มาจากแอปนี้ล่ะค่ะ ถามว่าตั๋วฟรีตั๋วหนึ่งนี่สามารถพาคนไปได้จักคนก็คิดว่าน่าจะได้หลายคนอยู่นะแบบเป็นครอบครัวน่ะนะ อีนางก็บ่ค่อยเข้าใจคือกันแต่ว่ารอบนี้รอบนี้ที่เราไปเราไปตั๋วฟรีของแอป Klook เด้อค่ะเด้อ ถามว่าได้กันทุกคนบ่อันนี้บ่รู้ บ่รู้ว่าคนคนที่มีแอป Klook แบบว่าเพิ่งเพิ่งอ่าสมัครใช้แอป Klook นี่ได้สามารถได้บ่อันนี้นางบ่รู้จะต้องเข้าไปเช็กเบิ่งนะในในแอปเด้อค่ะเด้อของพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่เลา เลาเป็นสมาชิกมาหลายปีแล้ว อือ แล้วก็ในแอป Klook นี่บางคนนี่ซื้อของหลายเนาะสะสมแต้มไปหลายๆหลายๆหลายๆนี่สามารถได้ได้ได้เงินคืนนำเด้อพี่น้องค่ะ เห็นเขาว่ากันน่ะนะได้เงินคืนนำบางคนก็ได้ สามพัน โครน สี่พัน โครน ห้าพัน โครน หกพัน โครนเห็นอยู่อยากได้คือเขาอยู่ <laughs> แต่ว่าเราต้องสะสมแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปซื้อของของ Coop ของอิหยังก็พยายามที่จะสแกนสะสมแต้มไว้ ถามว่าไปเที่ยวได้หยังมันก็ได้เที่ยวนั่นล่ะพี่น้องคะมันก็ได้เปิดหูเปิดตาได้พักผ่อนได้เที่ยวล่ะ บางคนก็มักบางคนก็บ่มักเนาะเรือเพราะบางคนเขาก็เมาเรือเขาก็บ่มัก อีนางก็เมาเรืออยู่แต่ว่าไปรอบที่ผ่านมานี่บ่เมา นี่นางกินยาแก้เมาวะ เออสงสัย นอนหลับสบายแล้วก็คลื่นบ่มีพี่น้องคลื่นบ่ค่อยมี ช่วงนี้ช่วงเอ้ยช่วงช่วงที่นางไปน่ะอากาศดีอากาศอยู่ที่ห้าองศาทั้งเดนมาร์กทั้งนอร์เวย์คลื่นบ่ค่อยหลายคลื่นบ่ค่อยมีก็เลยหลับหลับสำบาย เออ แล้วก็อันคอมเมนต์ว่าอัน เบิ่งคลิปตะกี้ยังอยู่ยังเที่ยวเรือสำราญแล้วมาโพสต์อยู่ร้านขายของตกลงมีแฝดติงงไปหมดแล้วว่าซั่นเด้ <laughs> คืออีนางคืออีนางจะบอกแบบนี้ว่า คลิปน่ะอีนางถ่ายไว้ถ่ายถ่ายถ่ายไว้เสร็จแล้วอีนางก็มาตัดต่อพอตัดต่อเสร็จแล้วอีนางถึงจะอัปโหลดได้เนาะค่ะเนาะเราไปเที่ยวเทิงเรือสำราญมันบ่มีอินเทอร์เน็ตพี่น้อง มันบ่มีอินเทอร์เน็ตอีนางก็บ่สามารถที่จะอัปโหลดคลิปณตรงนั้นได้เลยแล้วก็แล้วอีนางอัดอัดอัดคลิปไว้ไว้จั่งซี้แม่นบ่แล้วก็มาตัดต่อตัดต่อที่ทีละสองคลิปสามคลิปแล้วให้อีนางอัปอัปโหลดทีเดียวทีละสองคลิปสามคลิปมันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องอีนางอีนาง จะต้องกระจายออกเลือกเวลากระจายออกจั่งซี้นะ เลือกเวลากระจายลงคลิปออกจั่งซี้นะอืม นี่ปอเปียะพี่น้องแซ่บๆเว้าไปห่อปอเปียะไปเมื่อนี้ลูกค้าเมื่อท่านอันนี้อยู่พี่น้องคะเสร็จแล้วนี่ สี่โมงสี่โมงพอดี เริ่มห่อตั้งแต่ อ่าบ่ายโมงห้าสิบเนาะเริ่มห่อแต่บ่ายโมงห้าสิบตอนนี้สี่โมงห่อเสร็จแล้วค่ะปอเปียะ นี่ทัดเออใหญ่ๆเลย เสร็จแล้ว